สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผม MisTerPete แล้วนะครับ กับเกม Criminal Case นั่นเอง วันนี้ก็มาต่อกับ Chapter สาม Chapter สุดท้ายแล้วนะครับผมก็ก็จะได้รู้นะครับว่าใครเป็นคนที่ฆ่าเจนนิเฟอร์คาร์เตอร์กันแน่ที่เธอแบบเหมือนถูกคว้านท้องแล้วก็ถูกแขวนไว้อย่างกับหมูนะครับผมจาก chapter ที่แล้วคือเราบอกได้นะครับว่าเหมือน เหมือนเราได้รู้ว่าเออ เออเหยื่อของเรามีแม่ครับผมแล้วคือแม่ของเขาคือเขาสงสัยในตัวลูกที่แบบลูกไปยุ่งกับครอบครัวของคอลเลกตินั่นเอง และดูเหมือนว่าเธอได้ส่ง message โกรธไปหาได้ส่ง message ที่มันน่าสงสัยและมีเหมือนมีความโกรธเนี่ยไปหาราอูคอเลกติซึ่งเป็นเอ่อคนขายเนื้อและเป็นเจ้าของโรงฆ่าสัตว์ด้วยนะครับผม และดูเหมือนว่าเธอก็เป็นชู้กับราฟาเอลโซซาซึ่งเป็นแบบลูกศิษย์ของ คนขายเนื้อเมื่อกี้แล้วก็เป็นเหมือนเป็นเป็นแฟนกับทริชคอลเลกติเป็นลูกสาวของคนขายเนื้อนั่นเอง ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้จะเริ่มคลี่คลายลงนะครับผมเราจะรู้ว่าใครเป็นแน่ที่เป็นคนฆ่า เออเจนนิเฟอร์คาร์เตอร์นั่นเอง โอเค เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับผม อืม เจ้าหน้าที่พีคคุณคิดไงกับคดีนี้มั่งอะเรามีหญิงสาวคนหนึ่งอะถูกฆ่าไว้อย่างกับเธอเป็นแบบเหมือนหมูตัวหมูตายตัวหนึ่งอะแล้วมีผู้ต้องสงสัยที่น่าสงสัยอะจริงๆด้วยอะ อืม ที่จริงอะเราเพื่อการ save เวลา เราได้ลองถามเราได้ฝากไปถามรามิเรสซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอะ เข้ามาถามถึงกับไซส์รองเท้าของผู้ต้องสงสัยของเราด้วย ดูเหมือนว่าคุณคุณนายคาร์เตอร์ที่เป็นแม่ของเหยื่อของเราอะจะใส่รองเท้าไซส์ เก้าจุดห้า แซมไอแซมผู้มีฟันซี่เดียวเขาใส่ใส่รองเท้า สิบจุดห้า แล้วก็เหมือนว่าเขาเป็นคนที่สูบสูบบุหรี่จัดด้วย อย่างกับปล่องไฟเลย และสำหรับราฟาเอลนะ ดูเหมือนว่าไซส์รองเท้าของเขาจะเป็นสิบจะเป็นไซส์สิบอะ นั่นก็หมายความว่า เออเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ดูเหมือนว่าคุณนายคาร์เตอร์ต้องการจะคุยกับคุณนะครับผม ดูเหมือนว่าเธอจะสติแตก เธอไม่สามารถหยุดร้องไห้ได้ ผมอยากให้คุณไปคุยกับเธอเดี๋ยวนี้ โอเค ดูเหมือนว่า คุณแม่ของเหยื่อของเรานะครับ คุณคุณวานิซ่าคาร์เตอร์ แล้วก็ เออเออชื่ออะไรนะแซมผู้มีฟันซี่เดียวหลุดจากการเป็นผู้ต้องสงสัยแน่นอน เพราะว่าฆาตกรของเราใส่ไซส์รองเท้าเบอร์สิบนั่นเอง โอ้โห <laughs> หัวใจ โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกับแม่ของเธอก่อนนะว่าแม่ของเธอนี่คือจะบอกอะไรถ้าบอกได้บ้าง หรือว่าเราสติแตกอยู่ หัวใจของลูกสาวฉัน เขาขายหัวใจของลูกสาวฉัน อ๋อ นั่นคือสาเหตุที่ไอ้หน้าปกใช่ไหมเนี่ย อะไรนะ เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใจเย็นก่อนคุณคาร์เตอร์ ใครขายลูก ใครขายหัวใจของลูกสาวของคุณนะ แล้วมันอยู่ที่ไหนอะ เช้านี้ ก่อนที่พ่อก็จะบอกว่าเออเจนนี่ลูกสาวของฉันตายแล้วอะ ที่จริงเราไปไปซื้อเนื้อมา แล้วก็ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าจะมีหัวใจของเธออยู่ในนั้น และฉันไม่ได้เป็นคนซื้อเลย คุณเข้าใจใช่ไหมอะเขาให้หัวใจลูกสาวของฉันไว้ให้ฉันกินมันน่ะ เดี๋ยวก่อนนะ พวกร้านขายของชำพวกร้านขายเนื้อเหรอ หรือว่า ไอของที่ว่ามันอยู่ที่บ้านของคุณ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะจะไปหาดูให้ครับผมไม่ต้องห่วง หัวใจจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอเค ฉากสุดท้ายแล้วของการหาของ breakfast table โต๊ะอาหารเช้า โอเค grocery bag เออถุงของ ของที่ซื้อมา อ่า โอเค cereal box กล่องซีเรียล เออ ชิน ไอเนี่ย มันเป็นสัตว์ทะเลอันนึงอะนึกชื่อไม่ออก <laughs> พิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์พูดแล้วหิวขึ้นมาเลย แล้วก็ slipper slipper รองเท้าแตะ โอเค เออ เออ ผมจะ ผมจะให้คุณเป็นคนตรวจหาไอสิ่งของที่ว่าลงในถุงถุงกระดาษอันนี้นะครับผม ได้ไหมครับเจ้าหน้าที่ เออ ผมคิดว่าผมเจออะไรบางอย่าง ตรงนู้นอะ <laughs> เหงื่อแตกโชกเลย โอเค โอเค เดี๋ยวมาตรวจถุงกระดาษนี้กันนะผม ถุงที่ส่งของซื้อมานั่นเอง เออ โอ้โห หัวใจจริงๆด้วย โอ้พระเจ้า นั่นใช่อย่างที่ฉันคิดใช่ไหมเนี่ย รีบนำไปให้แลบเถอะ <laughs> เออ โอเค หกชั่วโมง เดี๋ยวเจอกันนะครับผม เอาล่ะ วิเคราะห์หัวใจเสร็จแล้ว มาดูกันว่าใช่หัวใจจริงหรือเปล่า ว้า นี่คือหัวใจของเหยื่อของเรา เข้าใจไหม นี่จะบอกนะ อย่าบอกนะว่าฆาตกรของเราอะขายหัวใจดวงนี้ให้กับแม่ของเธอเองอะ เออ ตามหลักฐานแล้ว ใช่ อืม มีพบอะไรอีกอย่างไหม มีพบอะไรอีกอย่างไหม แบบ พวกลายนิ้วมือหรืออะไรประมาณนั้นอะ ไม่เลย แต่ว่าเราพบอะไรที่มันน่าสนใจมากกว่านี้ ดูเหมือนว่าจะมีด้ายสีเหลืองอยู่ในหัวใจนี้ด้วยนะ ทั้งหมดเป็นคอตตอน ไม่ได้มีอะไรที่น่า น่า น่าดึงดูดเท่าไหร่ แต่ทำให้รู้เลยนะ ว่าฆาตกรของเราใส่เสื้อสีเหลือง โอเค น่าจะหาตัวคนร้ายได้แล้วมั้ง ใส่เสื้อสีเหลือง เออ ที่จริงนะเราไม่อยากจะเห็นแบบเท่าไหร่อย่างนี้เลยอะ แต่เอาจริงๆนะเราไม่รู้สึกผิดเท่าไหร่ที่ว่าเออการการคดีนี้มันจบแล้วอะ เราหวังแค่ว่าเออฆาตกรของที่ฆ่าเจนนิเฟอร์คงไม่มีเวลาที่ต้องแบบมาปิดปิดบังตัวเองอีกต่อไปละ ถึงเวลาจับกุมแล้วอะดีไหมเจ้าหน้าที่พีเจ้าหน้าที่พีท โอเค เดี๋ยวก่อนนะฆาตกรใส่เสื้อสีเหลืองมีอยู่แค่สามคนเนี่ย แต่จำได้ว่าแซมใช่รองใส่รองเท้าไม่สิบจุดห้างั้นก็เหลือแค่สองคนละ ราอูคอลเลกติ โอเคไม่ได้สูบบุหรี่ทริช โอเคเป็นทริชแน่นอนเลยทริชคอลเลกติ อืม ใส่ข้าวเพราะหึงหวงแน่เลยวะ พ่ออย่าให้พวกเขามาจับหนูได้ไหมพ่อทำอะไรสักอย่างสิ เออ เขามีหลักฐานนะลูกรักทำไมลูกถึงทำอย่างนี้ได้อะ โอ้ยใหญ่นั่นน่ะเขาหลับนอนกับแฟนของฉันแล้วเธอก็มาจีบกับพ่อของฉันด้วยคุณด้วยไงฉันเห็นมันกับตาเลยนะ นี่จะให้ปล่อยมันผ่านไปงั้นเหรอพ่อ เอออย่าบอกนะว่าที่คุณคว้านท้องเธอและแขวนเธออย่างกับหมูเนี่ยเพราะคิดว่าเออเธอเป็นพวกประเภทอ่อยผู้ผู้ชายไปทั่วเนี่ยนะ เธอมันประเภทนั่นแหละไม่ต่างกับแมงดาเลยอ่ะ ฉันต้องสั่งสอนเธอว่าต้องต้องทำตัวยังไงบ้าง โดยคว้านท้องเธอเนี่ยนะ <laughs> เธอสมควรได้รับมันแล้วล่ะฉันไม่รู้สึกผิดอะไรนะไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆรู้ปะเธอเลือดออกอย่างกับหมูที่เธอเคยอย่างที่เธอเป็นนั่นแหละ อ่อยชาวบ้านไปทั่วไง พอแล้วล่ะทริชคอลเลกติคุณถูกจับกุมคุณสามารถแบบให้การต่อศาลอย่างเงียบให้การต่อศาลได้หรือคุณจะเงียบและจะไม่ไม่ปิดปากได้ ทุกสิ่งที่คุณพูดจะถูกพูดไว้ในศาล ถึงเวลาจับกุมคุณแล้วครับ เออ ไม่เคยได้ยินคดีที่มันช่างน่าเกลียดน่าสยดสยองขนาดนี้ในในการทำงานของฉันมาเป็นปีๆเลยนะเนี่ย และสำหรับเหตุผลนี้ Trish Collecti แม้ว่าเธอแม้ว่าคุณจะอายุสิบหกซึ่งยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ดูเหมือนว่าคุณจะพยายามทำแบบสิ่งที่ผู้ใหญ่หลายผู้ใหญ่ทำกันนะแบบทั้งลักพาตัวทรมานและฆ่าเจนนิเฟอร์คาร์เตอร์ ฉันแค่ทำสิ่งที่ต้องทำเท่านั้นเองค่ะ ราฟาเอลอ่ะแฟนของฉันอ่ะแค่อยู่ภายใต้มนต์สะกดของเธอเท่านั้น แต่เรารู้นะว่าฉันทำสิ่งนี้ไปเพราะความรักเพราะพวกเราเพื่อพวกเรา เออฉันคิดว่าราฟาเอลน่าจะรู้นะว่าเขาโชคดีมากแค่ไหนที่ว่าเขาก็ไม่ถูกค้องท้องเช่นกันนะเนี่ย อย่ามาโกหกนะเขาเกลียดเธอจะตาย เขาอยากให้เธอออกไป เธอมันมันแม่มด เงียบทริชคอเลจิคุณถูกจับ คุณถูกจับจำคุกตลอดชีวิตด้วยข้อหาที่ว่าฆ่าฆ่าเจนนิเฟอร์คาร์เตอร์ และดูเหมือนว่าทางทางสติปัญญาของคุณจะเริ่มมีปัญหาแล้ว คุณอาจจะถูกว่าคุณอาจจะถูกปล่อยตัวในสี่สิบปีข้างหน้าก็ได้นะ การการในชั้นศาลนี้จงเลื่อนออกไป โอเค เฮ้อเราสงสารคุณนายคาร์เตอร์จริงๆนะว่าเธอจะทำเธอจะมีชีวิตเติมต่อไปยังไงอะเธอไม่ได้พูดอะไรสักอย่างในระหว่างการให้การชั้นศาลเลยนะเนี่ย แล้วเราก็ไม่เหมือนกันนะว่าสำหรับมิสเตอร์สำหรับคุณราอูคอเรจิเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง รู้ว่าลูกสาวตัวเองได้แบบทำคดีฆาตกรรมที่มันน่าสยดสยองขนาดเนี้ย แต่อย่างไรก็ตามนะ เราชื่นชมในตัวคุณมากเจ้านี่พีทคุณไม่ได้อ้วกสักแอะเลย <laughs> โอเค โอเค จบแล้วครับสำหรับ chapter สาม เดี๋ยวมาดูนะว่าการสืบสวนเพิ่มเติมของคดีนี้จะเป็นยังไงบ้างครับผม ก็สำหรับคดี chapter สาม ของ The Grim Butcher หรือตายอย่างหมูก็เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ